โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีแอปหาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet นะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยเป็นแอปที่สามารถหาบัตร True ได้แบบฟรีๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทางแอปเขาส่งบัตร True Money มาให้ผมนะครับ เป็นจำนวนเงิน 400 บาทนะครับ ก็เขาส่งเป็นรหัสบัตร True 300 มา 1 ใบนะครับ แล้วก็บัตร True 50 อีก 2 ใบนะครับ รวมเป็น 3 รหัสเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลองเติมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าบัตร True ที่ผมได้มาจากแอปนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็จะลอง Copy ไปเติมในแอป True Money Wallet เลยนะครับ โอเค ก็มาที่แอป True Money Wallet เนาะ แล้วก็เลือกการเติมเงินผ่านบัตร True นะครับ จากนั้นก็วางรหัสบัตร True นะครับ แล้วก็ลองเติมดูนะ นี่นะครับ ก็สำเร็จละ 1 ใบนะครับ อันนี้เป็นบัตร True 300 เนาะ โดนหักค่าธรรมเนียมไปนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเติมใบที่ 2 กันนะครับ ใบนี้เป็นบัตร True 50 นะครับ โอเค อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เป็นบัตร True 50 บาทเนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นบัตร True 50 บาทเหมือนกันนะครับโอเค ใบนี้ก็ใช้ได้นะครับ สรุปแล้วเนาะสำหรับแอปนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถลองดาวน์โหลดไปทำกันดูได้นะครับ สามารถที่จะหาบัตร True ได้แบบฟรีๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงทุกใบนะครับ ผมลอง test ให้ดูละนะครับ ก็ถ้าใครสนใจเนาะ ผมทิ้งลิงก์ของแอปนี้ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการหาบัตร True จากแอปนี้เนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ผมก็จะสอนเพื่อนตั้งแต่วิธีการสมัครสมาชิก การทำงานนะครับ การแลกของรางวัลเนาะ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับผม โอเคครับสำหรับแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า Yim Research นะครับ เป็นแอปแนวทำแบบสำรวจออนไลน์นะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเขามีให้บริการทั้งบนมือถือแล้วก็ในคอมนะครับ ใครที่มีมือถือก็ทำในมือถือก็ได้นะครับ ใครที่ใช้คอมหรือว่า PC เนี่ยก็สามารถที่จะทำแอปนี้ได้นะครับ โดยเขาจะมีทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับ อันนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดมาเป็นแอปพลิเคชันเนาะ ก็เพื่อนๆสามารถไปพิมพ์ใน Google Play นะครับว่า Yim Research แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งบนเครื่องโทรศัพท์ของเพื่อนๆได้นะครับ ในส่วนของวิธีการสมัครสมาชิกเนี่ยเขาก็จะมีช่องทางนะครับ ให้เราทำการสมัครสมาชิกโดยใช้ Facebook นะครับ ใช้บัญชี Google หรือว่าใช้บัญชี LINE ก็ได้นะครับ 3 ช่องทางนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ หรือใครอยากจะสร้างบัญชีเองก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะใช้เป็นการล็อกอินผ่านบัญชี Google นะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามานะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาของแอปนี้นะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยเขาจะมีหมวดหมู่ในการทำงานเนี่ยตามนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าแรกเนาะ จะเป็นหน้าของแบบสำรวจนะครับ โดยเราจะต้องทำการทำแบบสำรวจเพื่อเก็บสะสมคะแนนนะครับ นี่แต่ละแบบสำรวจมันจะมีคะแนนเล็กๆ ตรงนี้บอกอยู่นะครับ ก็ คะแนนตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแบบสำรวจนะครับ ถ้าอันไหนเป็นแบบสำรวจที่ ทำง่ายก็จะได้แต้มน้อย อันไหนที่ยากก็จะได้แต้มเยอะเนาะ โดยก็จะมีตั้งแต่ 5 คะแนน 10 คะแนนนะครับ นี่สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูหมวดหมู่การแลกของรางวัลกันก่อนนะครับ ว่าแอปนี้แลกเป็นของรางวัลอะไรได้บ้าง เพื่อนๆก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค หลังจากกดด้านบนซ้ายนะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลือกที่เมนูตรงนี้นะครับ ที่มันเขียนว่าแลกคะแนนรับของรางวัลตรงนี้นะครับ ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ สิ่งที่เราจะต้องกรอกเลยก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับ ที่เราทำการสมัครสมาชิกเข้ามา แล้วก็วันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลจริงทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่เปิดมานานละความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสูงนะครับ พยายามอย่ากรอกข้อมูลมั่วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกรอกข้อมูลมั่วเนี่ยเวลาแลกของรางวัลเพื่อนๆจะไม่สามารถแลกได้นะครับ โอเค ก็ตอนนี้เนี่ย การแลกของรางวัลจะมีอยู่ช่องทางเดียวนะครับ เป็นบัตรเงินสด ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าการแลกบัตรเงินสดเนี่ยมันต้องใช้แต้มเท่าไหร่เนาะ ก่อนอื่นเราก็กรอกรหัสวันเดือนปีเกิดกับหมายเลขบัตรประชาชนตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ ก็จะมีบัตรเงินสดอยู่ 2 ประเภทนะครับ จะเป็นบัตร True Money นะครับ นี่ บัตร True Money นะครับ ตอนนี้เขาก็มีให้แลกอยู่ 3 อัน จะเป็นบัตร True 90 บาทนะครับ 150 แล้วก็ 300 นะครับ โดยตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนบัตร True เนี่ยจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมนะครับเป็นอัปเดตใหม่จาก True Corporation เนาะ โดยจะมีการหักค่าธรรมเนียม 25% ของมูลค่าของรางวัลนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะ ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าใครมีแต้มครบ 450 แต้มเนี่ยก็สามารถมาแลกเป็นบัตร True 90 บาทได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น AIS เนาะสำหรับใครที่ไม่อยากเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ก็มาเลือกเป็น AIS ได้นะครับ AIS เนี่ยก็จะมี เป็นบัตรเติมเงิน 100 บาทกับ 300 บาทนะครับ ใช้ 500 คะแนนกับ 1,500 คะแนนนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของวิธีการหาแต้มนะครับจากแอปนี้เนาะก็แน่นอนครับว่าเราจะต้องทำการทำแบบสอบถามนั่นเองเพื่อเก็บสะสมคะแนนไปแลกเป็นบัตรทรูนะครับโดยเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างทำแบบสำรวจให้เพื่อนดูสักหนึ่งอันละกันนะครับก็จะทำเป็นแบบสำรวจทั่วไปนะครับนี่ก็ลองกดเข้ามาเนาะมันจะมีอยู่หลากหลายอย่างเลยนะครับผมจะเอาอันง่ายๆเลยนะอันนี้นะครับ5คะแนนเนาะก็กดเข้ามาแล้วก็กดเริ่มต้นทำแบบสำรวจตรงนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับแบบสำรวจที่ได้คะแนนน้อยๆเนี่ยจะเป็นแบบสำรวจที่ถามทั่วไปนะครับเราตอบอะไรก็ได้ไม่มีผิดมีถูกนะครับแต่ถ้าเป็นแบบสำรวจที่มันได้คะแนนเยอะๆเนี่ยจะเป็นแบบสำรวจที่จะเจาะจงเฉพาะกลุ่มนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะตัดเพื่อนๆออกจากแบบสำรวจนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ทำผ่านละต่อไปประมาณ 4-5 ข้อก็ได้มาละ5คะแนนนะครับถือว่าค่อนข้างง่ายมากๆนะครับไอแบบสำรวจที่ทำผ่านง่ายๆเนี่ยไม่ถึง1นาทีก็ทำเสร็จนะครับนี่แต่จะมีนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบสำรวจเฉพาะกลุ่มนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำผ่านค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าจะได้แต้มเยอะมากๆเลยเนาะสูงสุดเนี่ยก็60กว่าแต้มเลยนะครับนี่ก็ลองเลื่อนดูหรือว่าลองทำดูนะครับถ้าเพื่อนคนไหนมีความสามารถที่จะทำผ่านได้เนี่ยก็ได้รับคะแนนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ตอนนี้เนาะทางตัวแอปนะครับเขาก็มีเป็นเหมือนเมนูการเชิญเพื่อนด้วยนะครับถ้าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับสามารถนำลิงก์นะครับไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับนี่กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็นำไปแนะนำต่อนะครับโดยคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยเราจะได้รับ10คะแนนนะครับหลังจากที่เพื่อนๆของเราเขาทำการสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็เราจะได้รับเพิ่มอีก50คะแนนนะครับเมื่อเพื่อนๆของเราเนี่ยเขาทำแบบสำรวจนะครับมีคะแนนครบ100คะแนนเนาะเราก็จะได้รับเพิ่มอีก50รวมทั้งสิ้น60คะแนนต่อ1คนนะครับก็สามารถทำได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเชิญเพื่อนนะครับถือเป็นอีกหนึ่งแอปที่หาเงินเข้า wallet แบบไม่ต้องลงทุนนะครับยังไงก็ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักแอปนี้ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับ100 บาทจะเอามาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับกติกาในการรับซองนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยทำการกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับจนถึง120 ไลค์นะครับ ถ้าไลฟ์วิดีโอนี้ถึงเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะนำลิงก์ซองอั่งเปา100 บาทเนี่ยมาโพสต์ไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับก็ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ก็รบกวนเพื่อนๆกดไว้ด้วยนะครับเวลามีคลิปสอนหาเงินออนไลน์อะไรอัปเดตใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ